อุตตะ สวัสดี แต่ก่อนหน้านั้นนะ ทนไม่ไหวกับเสียงเพลงเกมนี้ ดังชิบหายเลยนะฮะ โอ้ มีผู้เล่น สองถึงสิบคน เล่นบ้าง สิบเอ็ด กำลังโทรออก อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Amanda Story โอ้แย่ สวัสดีคุณแก กำลังรอ กำลังรอให้ผู้เล่นคนอื่นโหลด โหลดดิ้ง แต่พอเปิดเสียง
ตายไปแล้วเกียว ตายไปแล้ว
แต่พอไม่เปิดเสียงมันก็
ใส่ลงทุนแล้วค่ะ
เหงาจังเลย
หงายท้องอยู่นั่นน่ะ
แต่พอเปิดแล้วมันก็โคตรดัง
ขาชี้อยู่นะเกียว ขาเกาะไอ้นั้นเกาะไอ้กระต่าย
อะไรวะ สิบสอง สิบสาม สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามสอง
ตายแล้ว
หนึ่งศูนย์ โอเค
ตีมันมันตายแล้ว หงายท้อง
โอ้ นี่มันที่นอน โอ้ ฉันมีไอเดีย
เอาใจ
ไปเล่นที่สนามเด็กเล่นกัน อ๋อ เหรอ โอ้ ไปกันเลยทุกคน โอ้ หมอนี่ชื่อเจ็ค เอาละเพื่อน ไปหาอะไรแดกกันเพื่อน เออเฮ้อ นี่มันสนามเด็กเล่น นั่ง สไลเดอร์ สไลเดอร์บ้านป้าเองเป็นแบบเนี้ย อันนี้ก็ชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์ ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า ไอ้นี่มันเก้าอี้พลาสติก นั่ง ว่าไปพลาสติกเนี่ยมันใหญ่กว่าคนแล้วเหรอวะเนี่ย สงสัยสมัยนี้คนเขาตัวใหญ่ เอ้ยคิก กลับมากินอาหารเย็นกันนะดูรัน เฮ้ยคิดถึงเวลาอาหารเย็นแล้ว อืม นี่เป็นพิซซ่าที่ดีมากเลย โอเคล่ะคิด นี่ถึงเวลานอนแล้ว โอ้ไม่นะ ฉันจอล็อก ไม่แม่ มันยังไม่จบเลย ผมต้องการดู Amanda The Adventure The Adventure โอเค ให้เวลาแค่สามสิบนาทีเท่านั้น โอเค โอเค เอาล่ะไปหาอะไรดูกันดีกว่า เอาล่ะ แล้วก็ไปที่นอนซะ อ้าว อยากนั่ง ขอนั่งหน่อยพี่ เดี๋ยวนี้ผมจอล็อกให้ เออ นั่ง เวลาเราไปหาเทปกันก่อนนะ โอเค หาตอนที่หนึ่งเทปเหรอ มันจะอยู่ไหนได้ล่ะ เราจอล็อกนี่ ดูสิ จอล็อกขยับไม่ได้ ควงทีมแท้เนาะ นี่คือคนไม่มีอะไรทำ โอ้ คุณเจอแล้ว นายพบแล้ว เอาล่ะ ไปดูกันเลย Let's go โนกัน เจ้า บี ที เอส เจอ Amanda The Adventure การผจญภัยของ Amanda ช่วยโคตรเท่ Hi guys ฉันชื่อ Amanda เออฉันต้องการหาผักไปให้คุณป้า โอ้ ฉันว่าคุณป้านายชอบผัก เอาล่ะ ไปกันเลย อันไม่ได้พากย์แบบนี้แต่กูอยากพูด เอาล่ะ ที่ไหน คือร้านขายของ แล้วจะพูดทำไม เอาล่ะ หาร้านขายของชำ โดยไม่ได้รับการตีโดยรถ อะไรคือรถตีคน อื้อหือ เกมนี้กระตุกมาก ไม่ ถูกถ่ายจอมันเลยกระตุก ชวบรถในตำนาน อาชีพอาชีพโอเคโคตรกระตุกเลยตอนนี้ ลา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 โอ้โห รถคันเอกเลย เพื่อนเป็นไรไหมเพื่อน โอ้โอ้โอ้กระตุก เอาละ นายพบแล้ว เอาล่ะ ไปหาไปหาให้แมน แกรนมากันนะ เราต้องหาแครอทใช่ไหมล่ะ ไอ้พวกนี้มีตาด้วย นั่นไงแครอทหายไปแล้ว นี่ไง นี่เอานี่เอานี่ หาผัก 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 ผักมาแล้ว เยี่ยม ผักมันคือแครอทอย่างเดียวใช่ไหม คือผักกาดผักหอมผักชีหัวหอมมันไม่ใช่แครอทหรอวะ เอาล่ะ หา หาผักให้เจอแปดอัน แปดอัน แต่ยุงกัดหน้ากูตอนเนี้ย นี่ไง นี่ไง เจออันที่หกแล้ว เอ้ย อันที่แปด เอาละนะ โก โอเค ขอบคุณมากเลย เราเจอผักแล้ว เอาล่ะ เอาไปให้แกนมากันนะ โอเค จบ เป็นที่เรียบร้อย นี่มาดูหรือมาเล่นวะ เอาล่ะ ไปดูเทปที่สองกัน คุณแม่ยังยืนเฝ้าเราอยู่เลยฮะ แม่ของเจฟนะ หาตอนที่สอง เราจะไม่หา เราจะนั่งรอ เฮ้ๆ เรามอบเป็นหน้าที่เพื่อน ล้อเล่น เอาเป็นว่าหาอะไรทำก่อนดีกว่า นี่มันต้องอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า โอ้ โอ้ นี่อะไรเนี่ย โอเค มันคือไส้กรอกนี่ใช่ไหม โอ้ คุณเจอแล้ว เอาละเอาไปใส่เลยเพื่อน เอาเราไปดูกัน Let's go boy มาดูหรือมาเล่นก็ไม่รู้ เมื่อกี้กูเพิ่งเจอไส้กรอกมาอยู่ อืม อร่อย อืม อร่อยแน่ๆ เฮ้ย พวกนายหนีออกไปเร็ว เฮ้ย ให้กายฉันชื่อ Amanda วันนี้พวกเราจะไปเอาเนื้อให้คุณแกนมา เอาละไหนละร้านเนื้อน่ะ ร้านเนื้อ แค่นี้ก็ยังหาไม่เจอเลย โอ้ ระวังรถนะฮะ ไม่ได้รับการโดนรถตี ชูแวบ โอ้โห อยู่เส้นเหลือง อะชูแวบกระโดดหลบ ตึงตึงตึง ตึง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  ตึงตึงตึง จะว่าไปเพื่อนโดนก็ไม่เห็นเป็นไรนี่หว่าหรือว่าคุณแหลกวะ เฮ้ยเฮ้ยหลบได้ Great job จะว่าไปค่าพลังงานที่มันอยู่ข้างหน้า อ่า let's go ก่อน นั่นเนี่ยมันไว้ทำอะไรวะ ดูดิ บ้านมีตาด้วยอะ ว้าว เฮ้ย มิสเตอร์บัตเตอร์ butcher เออ เอาละ เราเราต้องการอะไร เราต้องการพิซซ่า พิซซ่า คุยกับเขา ได้ให้เขาเอาเนื้อมาให้นะ โอ้ not listen เออคุยกับ butcher นะ ว่าเราต้องการอะไร มาร้านเนื้อก็ต้องการเนื้อ คุกี้ด้วย โอ้ ยังไงขอเนื้อครับ โอเคนะ ดูตามันดิ ดูแขนมันดิ มันเป็นคนหรือเปล่าวะ มองแล้วก็นึกว่าผี โอเค ฉันจะทำหมาเน่าให้กิน ฉันจะทำเนื้อหมาเน่าให้พวกแกกินเองนะ ว้าว butcher butcher เฮ้ยคิด นี่มันใกล้เวลานอนแล้วนะ แม่เรียกเราครับให้เราไปนอน เอาล่ะ รีบหา รีบไปโซนที่สามแล้วก็รีบไปไกลๆ รีบไปนอนได้แล้ว <laughs> ไล่เราเลยเนาะ โอเค คุณเจอแล้ว อ้าว เวน พิซซ่า พิซซ่า ขอสักคำเลย Go ใส่เข้าไปเลย ชวบ จะว่าไปร้านค้าที่มันอยู่ข้างๆมันคืออย่างวะ โอ้ มันตีไว้ Hello everyone ยินดีต้อนรับสู่ episode ที่สาม Amanda เหมือนเธอจะตาขาวนะ เอาละ หนีแล้วเธอมันคือไอ้ปีศาจ แกจะบอกพวกมันทำไม ว้าวว้าวเอามันตัวเอามันตัว แอมมัสมิน กูรอดละ กูรอดแล้ว กูรอดแล้ว ไม่รอดแน่ๆไปเดินชนเพื่อนไปเลย มันก็ไม่ทำอะไรเรานะ หนีแล้ว หนีแล้ว มันจะมี episode ลับด้วยหรือเปล่า นี่ไงสนามเด็กเล่น ลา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  อ่ะ มันก็ไม่ได้ทำอะไรเรานะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค เน็ตยังดีอยู่ มันก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ก็ตีไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลย เย้ว้าว โอ้แมนด้าติดบั๊กโอ้แมนด้า โอ้แมนด้าว้ายหายไปแล้ว เออ เธอหายไปไหนน่ะ อ้าว วูดี้ก็ไปแล้ว แล้วเราเข้า ที่มาจบเรื่องนี้กัน ค้นหาวูลี่ เอาละ เข้าไปที่นี่มันจะปลอดภัยมาก
อ่า โอ้ฉันว่าที่นี่มันแปลกๆนะเจ๊เหรอเจ๊พูด โอ้ฉันไม่ชัวร์นะแต่ฉันว่าเราต้องลงไปด้านล่างก่อนนะ Let's go เพื่อน ฉันว่าไปมันโอ้สูงใช้ได้เลยนะ กระโดดประมาณสองพันปีถึงจะลงไปได้ ไม่ไม่สองพันปีหรอกสี่วิเท่านั้นแหละ
แล้วนะสามสองหนึ่งโอ้โอ้ลงไม่ได้ ชวบไม่ได้อะชวบก็ไม่ได้ เฮ้ย เราได้ไม้กระบอง เฮ้ย ไม้กระบอง ติดตามเจ๊ก ลงมาก่อนเจ๊กอีก เนี่ย มึงเพิ่งลงมาเองฮะ เจ๊กฮะ เจ๊ก แกทำแบบนี้ได้ยังไง อืม โอ้ เหมือนว่าพวกเราจะต้องเอาพวก อาวุธนี้ไปป้องกันตัวด้วยนะ อันนี้กูพากมั่วเลยนะ เอ๊ะ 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 ฟาดหัวเจ๊ก มึงมาช่วยกูตีด้วยข้างหลังอะ เอาละเข้าไปที่ถ้ำนะ เอ้า
เอ๊ะเพื่อนก็ฟาดไปนั่นแหละเพื่อนเอา let's go ดีดีโอที่นี่ผม go go alright ชายสุ่มดวงเหรอ เออ ฉันจะทำไงดีเฮ้ยไอแผ่นขาวๆนี่คืออะไรวะไม่มีอะไร ลงผิดนี่จบเลยนะเว้ยตรงๆมันจะเป็นโอ้ชิตจัน เอาล่ะ เราเสี่ยงดวงด้วยอัน เฮ้ยรอด โอ้มันว่าจะเป็นปลากล้วยให้เรานะแล้วกูกำลังจอล็อก มีคนรอดแค่กี่คนเองเนี่ย เอาล่ะเราจะต้องทำการเอาไซส์นะฮะก็คือออกไปให้ได้
ฟึบ ฟึบ ช่วงนี้ยิ่งไม่ค่อยเก่งเอาปีแถมกูยังจอล็อกด้วย ชิบหายแล้ว ไม่ จอล็อก เอาเจ๊กมึงวาร์ปมาเลยเหรอ ทำไมพวกกูต้องกระโดดแต่มึงวาร์ปมาได้เลยเนี่ยนะ เอะ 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 เหมือนว่า energy เราจะลดด้วย เอะ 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 ไอ้มืดๆนี่คืออะไรวะ chapter สามเปล่า ตอนนี้เราก็จะอยู่กับเพื่อนที่เป็นแบบ เออ ไอ้อ้วนหนึ่งคน ไอ้อ้วนรวยหนึ่งคน แล้วก็ไอ้แก้ผ้า ไว้ไกลดิ้งโกย รีกง ฮ่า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  ฮ่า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  Amanda ตัวอย่างควายเลยนะฮะ ผมจำได้ว่าผมน่าจะกลับมาเล่นเกมนี้ Roblox ในอีกไม่นานนี้ ไปจัดการ Amanda กัน ว้าฉันเกลียดพวกแก เว้ย ในเนื้อเรื่องจริงมันไม่มีแบบนี้นะ เพื่อนพร้อมที่จะ เอ่อ ทุบห่วงยางนี่ตกลงไปตลอดเวลา เฮ้ย นั่นคือทิศทางที่ Amanda จะโจมตีไม่ใช่ไหม อึ๊บ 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 ลดเลือดไอ้หมอนี่ให้ได้ก่อนหมอนี่ให้ได้ก่อน โอ้ย เจ็บ เออ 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 เอ้ย อึ๊บ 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 เราไม่ได้มาสู้กับเธอเหรอ เออ โคตรแรง ตอนนี้เราทำได้แค่ ยืนตีไปเรื่อยๆ เอ้ย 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 เจ๊ก เจ๊ก ช่วยด้วย โอเค ชิวๆแบบนี้ แบบนี้ถ้ามันโดนทีหนึ่งมันก็ตายอยู่ดีปะ สิ่งที่ผมทำได้นั่นก็คือช่วยเพื่อนตีครับ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 อืม เจ๊กไม่เป็นไรเลย จะไปเชื่อเพื่อนตีดีไหม ไว้ก่อน ไว้ก่อน เราต้อง safety ไว้ก่อนตอนนี้ เจ๊ก เจ๊กช่วยด้วย เจ๊ก กูจะตายอยู่แล้ว เฮ้ย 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 จัดการไปแล้วสองที่อ่ะ โอเค หาทางขึ้น ไอ้แมนด้ามันวาร์ปขึ้นมาเหรอวะ ค่ะ ไปหาทางขึ้นต่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าย เพราะว่าเราตายเพราะจอล็อกนี่เอง ลองอีกทีได้ไหม มันชุบชีวิตแบบเสีย Robux เหรอ อะโธ่